เอาแล้วนะโอเคเริ่ม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บพวกเรามาจากซีรีส์ Every You Every Me
ทุกๆเธอที่รักครับ
สวัสดีครับผมท็อปปิยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมมิกมณฑลนะครับ
สวัสดีครับพี่พิรพัฒน์ครับ
ก็พวกเราทั้ง3คนครับ มาจากซีรีส์ทุกๆเธอที่รักครับกำลังจะ on ตอนแรกแล้ววันพรุ่งนี้ครับ เป็นตอนแรกเลย ทางช่อง GMM 25 ครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ ทุกคนไปติดตามดูกันได้
มีครับเวอร์ชัน uncut ก็สามารถดูได้ที่ WeTV และ GagaOOLala นะครับ เวลา5ทุ่มครึ่งครับ
เราเรื่องย่อให้เราฟังนิดนึง Every You Every Me เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงสั้น
Every You Every Me เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังซ้อนหนังครับ จะเล่าเรื่องเป็นแบบหนังเลยนะครับ แล้วก็กิมมิคของเขาเนี่ยก็คือตัวละครที่มีความเชื่อค่อนข้างมาก ไปเจอกับคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยนะครับ แล้วก็ตัวผมเนี่ยรับบทเป็นซันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนพระอาทิตย์ที่ให้ความอุ่นแต่คนรอบข้างนะครับ แล้วก็ไปเจอกับหนุ่มขี้เก๊กคนหนึ่งที่แบบให้แต่ความหมุนมัวแบบไม่ชอบหน้าครับง่ายๆก็ตรงๆก็ไม่ชอบไม่ชอบ
เฮ้ย ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นผมรับบทเป็นดนครับดนในเรื่องก็จะเป็นหนุ่มออฟฟิศหน้าตายที่ไม่ค่อยแบบ แสดงออกทางความรักเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาเจอกับซันแล้วก็ได้เรียนรู้และก็ได้รู้จักกับความรักขึ้นมาครับ ในโลกของ Every You Every Me เนี่ยจะเป็นโลกของ Rainverse ครับ เวลาแบบฝนตกทุกอย่างจะกลายเป็นสีขาวดำแล้วก็เวลาเราโดนฝนอ่ะ เราจะเห็นแค่คนที่เป็นคนที่เรารักเป็นสีขึ้นมาเท่านั้น นี่ครับ แล้วก็ฝากน้องเล็กอีกคนนึงด้วยฮะ
ก็พีมนะครับผมได้เป็นกรีนครับผมก็เป็นเด็กน้อยนักดนตรีคนหนึ่ง
อ่า
เราก็มีความฝันในการเล่นดนตรีก็เลยไปหาไอดอลที่เราชื่นชอบเพื่อให้เขาสอนดนตรีก็
อ่า
สะพานเฟอร์ฟิลนั้น
ครับ ก็เราฟังเรื่องย่อจากพวกเราอาจจะดูงงๆนิดนึง แต่ว่าแนะนำว่าพรุ่งนี้ไปดูตอนแรกครับ จะแบบว่าเข้าใจมากขึ้นแน่
ใช่ครับ
แล้วการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้รู้สึกว่าการทำงานง่ายขึ้นหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมก่อนอันนี้ก็คือคนคาดหวังไปมากว่าเข้าขากันมากเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมนะครับ การกลับมาเจอมีอีกรอบเหมือนเราสนิทกันมากขึ้น จากเมื่อก่อนเรายังสนิทกันก็ระดับหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้คือเราสนิทแบบ เริ่มเหมือนแล้วครับ
จริงเออมาเริ่มเหมือน
เราเริ่มอยู่ด้วย
ๆใช่ไหม
ละ
กันนานหน้าเราเริ่มเหมือนกันแล้วฮะ
ใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าใครอยู่ด้วยกันนานๆหน้าก็จะแบบเริ่มเหมือนกันมากขึ้น
เริ่มเหมือนกันแล้ว เอ้ย
เฮ้ยเกินไป
ก็อาจจะได้ครับ เพราะว่า
ก็
งานแรกเราก็เจอกันที่เดินแบบ เราก็มาเจอที่ซีรีส์แล้วก็มาต่อที่ซีรีส์เรื่องนี้อีกนะครับรู้สึกว่าทำงานมีรอบนี้คือแบบง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยครับเพราะเรารู้จังหวะกันแล้วว่าเราเล่นอะไรได้อะไรบ้าง
นี่ เฮ้ยจริง ๆ วันเนี้ยครบ ปีที่3แล้วนะที่เราเจอกัน วันนี้แบบเป๊ะๆเลย
ใช่
ก็ได้ anniversary ที่ได้เจอกันวันแรกอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยคุณจำได้ด้วยเหรอ
เพราะวันเดินแบบไหม
แล้วคุณใส่ใจนะเนี่ย
นี่ก็ สนุกครับกลับมาเจอกับพี่ท็อปก็สบายใจทำงานด้วยกันก็สนุก แล้วก็รอบนี้ได้ เรียนรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ พูดไงดีอะสบายใจครับ เวลาได้ทำงานกับพี่ท็อปทุกครั้งก็ happy ทุกครั้งครับ อ่ะน้อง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 คนเล็ก
เล่นเรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง กดดันไหมยังไง
ก็ค่อนข้างจะกดดันครับผมด้วยความเป็นซีรีส์เรื่องแรกของภีมเลยแบบว่าใหม่แกะกล่องสุดๆก็บรรยากาศในกองก็จะมีทั้งความแบบ
อืม
ความเร่งรีบ ความกดดัน แล้วก็ความจริงจัง ซึ่งภีมก็ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ก็ผ่านมาได้ครับเพราะพวกพี่ๆเขาก็ช่วย support กัน ใช่
โดนแกล้งไหมโดนแกล้งไหมเป็นน้องเล็ก
ไม่
ไม่นี่เสียงสูงเสียงสูง
ไม่
ผมเป็นคนดีสุดๆเลยครับ
คุณ
พูดไม่ได้อ่ะหยอกเลย
ในเรื่องเขาก็จะมารับบทเป็นน้องชายของผมเอง แล้วก็จะอยู่ด้วยกันบ่อย แล้วก็เป็นแบบเนี่ยอยู่กันสามคน เป็น ครอบครัวครอบครัว ไม่ใช่ฮะนี่เป็นลูก
อะไรนะครับ
เป็นลูก
เรียกว่าเป็นลูกเราแล้วกันน้องน้องจิ๋ว
น้องชาย อ่า ยังเป็นเด็กเป็นเล็กครับประมาณนั้น
ครับ ส่วนผู้ปกครองอยู่นี่ครับแล้วก็ดูแลน้องเขา
ครับ
ก็ฝากซีรีส์แล้วก็ช่องทางการติดตามของพวกเราทั้งสาม
ได้ครับ
ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่อง Every You Every Me ด้วยนะครับ ทุกๆเธอที่รักครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา4ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 นะครับ
อ๋อ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ทาง VTV แล้วก็ Gaga Ulala ครับ เป็นเวอร์ชัน Director Cut เต็ม 60 นาทีจุใจแน่นอนครับ
และสามารถติดตามพวกเรานะครับ นักแสดง Every You เนี่ย ได้ทุกช่องทางเลย Every You Every Me The Series ทุกๆเธอที่รักก็ทุกช่องทางเลยครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้
หรือจะส่วนตัวก็ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกนิดนึงแล้วกัน
อ่า
IG ผมก็จะเป็น
อ่า
TPPIYAWAT ครับ TP ปิยวัฒน์ครับ
ครับของส่วนของผมนะครับก็ มิกมณฑลครับ MickMonthon ครับ ได้ทั้ง IG Twitter TikTok วัดว่าแตกกันไปครับ ไป search ดูก็น่าจะเจอครับ
ของภีมก็ ppreme.prt ครับทุกๆช่องทางเลย
ก็อีกอย่างหนึ่งครับ ขอฝากเพลงของซีรีส์เราด้วย ปล่อยมาแล้วครับ ชื่อเพลงว่ากี่หยดน้ำตาครับ ร้องโดยพี่ซินทศพรครับ
ไปฟังกันได้ที่ YouTube ครับ
ร้องให้ฟังนิดนึง
อ่า
นิดนึง